สวัสดีครับผมออยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม PACK กันนะครับเกมนี้มันเหมือนเป็นเกมพวกเกมเขาเรียกว่าเก็บของย้ายบ้านประมาณนั้นนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ดูเจ้าแมวสิ She's sleeping เธอนอนอยู่ เกมนี้น่าจะเป็นเกมแนว point and click นะครับผมเอ้ยเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจ Pack everything up น่าจะไปทำงานนะอันนี้ผมก็ดูมาแล้วเขาบอกว่าเขาเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกระเป๋าน่าจะเป็นกระเป๋าใส่ iPad ใส่ไอท็อปแล็ปท็อปใช่ไหม อ๋อจะใส่ไม่ได้อ๋อกดคลิกขวาได้เพื่อเปิด อ่ะก็ใส่ อย่างนี้ charger นี่คืออะไรวะเนี่ยอ่ะ อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเหมือนว่าเราให้มันเหมือนต้องให้เราแบบไว้ช่องว่างกันด้วยนะครับเพื่อให้ของมันใส่กันได้นะ อ่ะให้มันไม่มีสีแดงตรงนี้อ่ะแล้วก็ใส่ไป ไอ้หูฟังนี่ยังไง อ๋อมันก็วางไม่ได้นะมันก็ติดแต่ท็อป อ่ะแล้วก็ปิดกระเป๋าไป มันต้องเอาหมอนออกก่อนปะ อืมอย่างนี้เองอันนี้อะไรนะ อ๋อเหมือนให้ไอ้นี่ว่ากล่องใส่พวกยาสีฟันสบู่อะไรพวกนี้เหรอ อันแบบสิ่งที่ผมเคยทำก็ใส่ยาสีฟันแปรงสีฟันกัน อ่าอย่างนี้ ผมเพลงจะไม่มีลิขสิทธิ์นะ <laughs> กลัวมากเลยลิขสิทธิ์เพลงนะอ่ะ ก็วางอ่ะ เอาหมอน โหต้องให้เป๊ะเป๊ะกันด้วยนะ อันนี้ต้องดูก่อน เราวางไว้อย่างนี้ได้ไหมเอ่ย ตอนกำลังเล็งอยู่เลยเล็งเล็งแล้วก็ใส่อย่างนี้ ประมาณนี้เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม แผ่เสร็จแล้ว ปิดได้เลยนะ ง่าย level complete เรียบร้อยนะครับ อันนี้เหมือนให้ใส่อ๋อ แมวเหมือนต้องใส่ เจ้าแมวน้อยไปเนี่ยเหรอ โอ้โห ผมนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยเก็บของเป็นสักเท่าไหร่เลยนะ <laughs> ฮ่ามีนี่อีกแล้ว อย่างเงี้ยเหรอ จะดึงมาก่อนแล้วก็ต้องใส่จากเล็กไปใหญ่เหรอประมาณนั้นปะ อืมอันนี้อะไรเอ่ย อืม อันนี้ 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 ใช่ปะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเก็บยังไง โอเค ตรงนี้ผมว่าเราข้ามไปก่อนนะครับผม ใส่ลูกศรนี้ไปไหม อ๋อ มันประกบกันอย่างนี้นี่เอง เจ้าแมวน่าใส่ไม่ได้นะผมว่าเจ้าแมวนี่มันน่าใส่ได้นะ ใช่ปะ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน ลองผิดลองถูกดู เอาออกไป เอาไป เอาออกไปไกลๆกู นี่ไงมันใส่ได้ ใช่ป่าวะ ต้อง กว่าจะได้ต้องเล็ง เฮ้ย ถ้าน้องตาย ถ้าใส่อย่างนี้เลยเหรอ ถ้าน้องตายขึ้นมาทำไงดีวะเนี่ย ใช่หายใจออกเหรอ หายใจออกเหรอ มันก็ขาดอันเนี้ย มันจะเต็มอยู่แล้วครับพี่ งั้นแสดงว่าต้องเอาอันเล็กๆไปก่อน อันเราเอาอันเล็กๆใส่ ถูกไหม เออ อาจจะใช่ก็ได้ เอาอันใหญ่ๆมันใส่ไปก่อน เต็มอ่ะ เต็มแล้วอ่ะ เออ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะ เออ มันก็ต้อง เริ่มปวดหัวแล้วไอ้เหี้ย เอากระเป๋าไว้ไหนอย่างเงี้ยเหรอ อย่างงี้ดีไหม เอาชิดๆกันหน่อยก็ได้ นี่ไง ได้ไหม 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 เสร็จอันที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ กว่าจะได้ ตอนแรกกำลังงง จริงๆมันไม่ได้ยากเลยแต่ผมงงเองนะครับ เฮ้ย มีเด็กบล็อกด้วย โอเค ช่วงนี้ของเยอะน่ะ ไอของพวกนี้ผมไม่เคยจัดแบบนี้เลย อ๋อ เดี๋ยว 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 มันรกมากเลยอะ เดี๋ยว อย่างงี้ อย่างงี้ เปิดได้ อ๋อมีการ์ดด้วย เอ้ย เราจะไปไหนกันวะเนี่ย อ๋อ เอา อ๋อ เด็กการ์ด เด็กบล็อก ใส่การ์ดอะไรพวกนี้เนาะ ไพ่เพ่ย ใส่ในเครื่องคอน เครื่อง ตลับ ใช่ไหมเขาเรียกว่าตลับใช่ปะ น่าจะใช่แหละ เขาเรียกว่าตลับ น่าจะใช่นะ แอร์ล็อกนี่คืออะไรวะ อ่าฮะ ไอ้นี่อะไร โมโนโทนี่บอร์ด ใส่อันนี้ปึ๊บ เอาตลับนี้ออกไปก่อน ทำไมมันไม่ตั้งเป็นแนวนอนแนวตั้งอย่างนี้เลยวะ เออ เพราะว่าสะดวกกว่านี้น่ะ ก็ต้องเอาอันนี้ออกไป เกมนี้มันไม่ได้ยากครับ แค่ผมงงเอง อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย ไอ้เนี่ยอะไร ไข่เหรอ เออ อ๋อ ใส่พวกนี้ แล้วก็ต้อง เดี๋ยว เป็นถุงเงี้ย เฮ้ย มี เฮ้ย สังเกตได้ว่ามีตลับเกมมาริโอด้วยนะครับ เออ เข้าท่าดีนะ <laughs> ก็ต้องเอาไอ้พวกนี้มาใส่ อย่างงี้ ไข่ เอาไข่มาไว้ เอาไข่ใส่ไม่ได้เหรอ ผมว่าน่าจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับในนี้ ตลับเกมใส่ไม่ได้แล้วเหรอ มันใส่ได้กี่อัน ใส่ได้แค่เดียวเองเหรอ เราเอานี่ไปแทน แอร์บ็อก อ๋อ เอาอันนี้ แอร์บ็อกใส่ได้ไหม ใส่ได้ แต่ไข่น่าจะใส่ไม่ได้อย่างเดียว ตลับเกมไว้นี่แล้วกัน ผมว่าน่าจะได้แหละ ย้ายของมานี่แป๊บ ไม่ได้แล้ว ทำไมไม่ไว้ซ้อนกันเลยอ่ะ เออ ว่าดีกว่านะ ลองก่อน ลองผิดลองถูกไปกัน นี่ก็ใหญ่ไป เดี๋ยวก่อน นั้นเอาตลับใส่ในนี่แทนนะ เออ ได้ว่ะ ได้ป่าวะ เออ ได้ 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 มันใส่ได้ด้วย ก็เอานี่ออกก่อน ไว้อย่างงี้ หูถ้าวางซ้อนได้วางได้ ผมก็วางไว้แล้วนะ ถ้าวางซ้อนได้อะ เกมนี้มันทำไม่ได้ ไอ้ไข่เรียกไงน่ะ เออเนาะมัน อ๋อใส่อะไรไม่ได้ อ่ะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว อ่านมา ใส่นี่แทน ไข่ใส่ไม่ได้เอ๊ะ ไข่นี่มันต้องไว้ยังไงวะน่ะ เพมแบบ เด็ก เดี๋ยวผมขอลองคิดใหม่อีกทีนึง อันนี้ลองทำเล่นๆเฉยๆไม่ได้เอ้ย ได้ปะ <laughs> ได้ ย้ายขึ้นมา ถ้ามันใส่ได้ผมใส่ไปแล้ว เป็นผมยัดยัดยัดไปอะ แต่ว่ามันก็ดูเละเทะยังไงก็ไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมชอบฝากความมีเรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่เรียบร้อยนี่ผมไม่ชอบเลยมันดูแบบ ไม่มีระเบียบ ถือว่าไข่มันทำหน้าที่แบบนี้วะ อ๋อมันทำแบบนี้ เออเราก็งงอะอะไรวะ <laughs> เฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ไข่มันไม่ทำอะไรวะ โอเคครับแปงฟอร์วอชชิ่งขอบคุณที่เล่นนะครับผม ก็เอาง่ายเกมนี้มันก็ไม่ได้ยากครับแต่แค่ว่าผมงงนะและผมยอมรับอย่างผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับผมพูดตรงๆเลยนะผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเกมมันเท่าไหร่นะครับ ก็ผมว่าเกมน่าจะมีเท่านี้แหละสำหรับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับและก็ ขอบคุณที่ติดตามผมมาด้วยนะครับสวัสดีครับผม